สวัสดียามดึกนะครับ ผมช่างรุ่งรถสไลด์นะครับ วันนี้ก็มายกรถอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุชนท้ายกับรถบรรทุก คนขับปลอดภัยดี ลูกค้ามีความประสงค์ให้นำส่งเข้าอู่ซ่อมตามที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าที่ต้องการรถยกรถสไลด์ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง เราพร้อมให้บริการยกรถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และบริการยกประเทศทั่วประเทศไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วฝากกดติดตามเพจรถสไลด์ของช่างรุ่งนะครับ ชื่อเพจ รถสไลด์กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปนำส่งเข้าอู่ปีกนกหัก เคสนี้คนขับปลอดภัยดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม